ที่มีไซส์ตามนี้เนาะทั้งหมดหนูในหนูเนี่ยมี123ตัวนะครับไซส์ S เท่านี้ L เท่านี้นะครับอันนี้ราคาที่ขายตามไซส์ตามนี้นะครับเลยครับนี่
คือเลี้ยงแคคตัสต้องแบบว่าใจดำแบบไม่ต้องสนใจมันมาก
ใจดำต้องใจดำ
วงการนี้ก็เข้าแล้วออกยากเหมือนกัน ถ้าได้มีต้นสองต้นก็ต้องมีต้นต่อไปเรื่อยๆ
อะไรที่เป็นสีสีไม่มั่นใจว่าเลี้ยงง่ายหรือเปล่าครับแต่ชอบ
หัวสีหัวสี
เอาไปหมดแล้วครับตอนนี้ครับ นี่ฮะ ผมจัดเลยครับผม
อันนี้นะฮะก็เป็นตู้เย็นนะครับที่เราจะเตรียมนะครับ เอาไว้นะครับสำหรับ เอาไปส่งนะครับ ลูกฟาร์มนะครับ เอาไปส่งลูกฟาร์มไม่ใช่สิเอาไปส่งตัวแทนจำหน่ายนะครับ ตอนนี้ก็ ตู้เย็นเราเช็คความพร้อมนะครับ ว่าโอเคไหมครับติดติ๊กเกอร์นะครับเนี่ยกำลังติดติ๊กเกอร์ค้างไว้ครับ อันนี้ก็ยังไม่เสร็จนะครับนี่ ติดติ๊กเกอร์ค้างไว้ครับ เตรียมจะไปส่งนะครับ ให้กับตัวแทนจำหน่ายนะครับ ที่จะนำหนูเนื้อเราไปขายครับ เราก็ไปส่งไว้หลายจุดแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่ลำพูนนะครับ ที่กรุงเทพนะครับ หรือแม้ที่สกลนครเองเราก็ไปส่งไว้หมดแล้วครับ วันนี้นะครับเราก็มี plan จะเดินทางไปอีก2ใบนะฮะเนี่ยนี่ก็ตู้นี้ก็จะมีหนูเต็มแล้วนะฮะอันนี้เราแพ็คเรียบร้อยแล้วครับ ก็หนูเต็มนะครับนี่2ใบนี้ฮะก็จะไปส่งที่ตากกับกำแพงเพชรนะครับ นี่ฮะ เราก็จะไปส่งวันนี้น่าจะถึงพรุ่งนี้นะครับ วันนี้เราน่าจะไปพักที่รีสอร์ทก่อนเพราะว่าในการเดินทางเราจะเดินทางยาวเลยไม่ได้นะครับ เราต้อง พักก่อนนะครับ เพื่อทำการนะครับ แช่ เสียบไฟแช่ตู้นะครับ ประมาณสัก4 ชั่วโมงเสียบครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับเราก็มาที่จังหวัดตากนะครับ วันนี้มาที่อำเภอวังเจ้านะครับ ก็ มาอีกรอบนึงครับ อาทิตย์ก่อนเราเข้ามาส่ง หนูพ่อแม่พันธุ์ครับ แต่วันนี้เราไม่ได้มาส่งพ่อแม่พันธุ์ครับ แต่มาส่งหนูเนื้อครับ ก็ตรงนี้นะครับเป็นพื้นที่ที่ เรามาแล้วรอบก่อนนะครับ ต้องมาชมว่าเป็นยังไงนะครับ
น่าจะท่อหน้าบ้านเลย
อ๋อนะฮะ ไม่มั่นใจว่าตรงไหนเนาะ
นี่หน้าบ้านเขา
เบาๆนะครับมันมีล้ออยู่
ระวังมือนะ
โอเค เดี๋ยวไฟนี้ก่อน
ยาย
ที่มีไซส์ตามนี้เนาะทั้งหมดหนูในหนูเนี่ยมี123ตัวนะครับไซส์ S เท่านี้ L เท่านี้นะครับอันนี้ราคาที่ขายตามไซส์ตามนี้นะครับ ฟาร์มหนูพุกใหญ่ชัยภูมิอำเภอบ้านแท่นสวัสดีครับวันนี้นะฮะผมก็มาที่นี่อีกรอบแล้วครับอยู่ที่จังหวัดตากนะครับอำเภอบางเจ้านะครับวันนี้ก็มาอีกรอบครับแต่ไม่ได้มาส่งหนูที่เป็นหนูพ่อแม่พันธุ์แต่มาส่งหนูเนื้อนะครับวันนี้นะครับเพราะว่า ลูกฟาร์มที่นี่ก็คือเพิ่งลงหนูไปประมาณ2 อาทิตย์ที่แล้วแต่ว่ามีคนมาสอบถามเรื่องอยากกินหนูอยากเยอะแยะมากมายครับแกเลยทนไม่ไหวเลยโทรไว้ที่ผมแล้วก็อยากได้ในส่วนหนูเนื้อมาขายผมก็จัดให้ครับต้องการผมก็จัดให้ทันทีนะฮะ ก็นี่ฮะก็เอามาลงให้ตู้เย็นนะครับวันนี้ก็มาส่ง2ที่นะครับเป็นที่กำแพงเพชรแล้วก็ที่ตากอันนี้มาส่งที่ตากก่อนนะครับ ตรงนี้ก็เป็น พื้นที่ที่รับซื้อของเก่าตรงนี้นะครับเนี่ยครับโรงรับซื้อของเก่าทั้งหมดนะครับข้างหลังนู้นก็เป็นที่เลี้ยงหนูนะฮะข้างหน้านี่ฮะตรงนี้นะครับเขาจะเลี้ยงแคนตัสครับเนี่ย ตอนนี้ผมชอบมากเลยแคนตัสครับเนี่ย ดูสวยมากเลยนะครับตอนนี้ผมก็เหมาไป 4-5 ต้นนะฮะเนี่ย นี่ครับก็คือ ผมว่าเขาจะอยู่นิ่งไม่ได้ครับเขาชอบทำอะไรหลายๆอย่างครับเนี่ยแคนตัสนี่ฮะ เดี๋ยวยังไงผมไปแนะนำให้รู้จัก คนเจ้าของฟาร์มดีกว่าครับนี่ฮะ นะครับ นี่ ตรงนี้ก็นี่ฮะตู้ที่เรามาลงกันตรงนี้นะฮะนี่ครับ นี่ครับนี่ครับ ก็ลงตู้ให้ทั้งใบนะครับเนี่ยหนึ่งตู้เย็นแล้วก็ หนูเต็มอยู่นี่นะครับนี่นะครับก็อันนี้รอบแรกรอบทดลองครับก็ที่นี่อาจจะไปอบโอ่งหรือว่าขายสดก็แล้วแต่นะครับนี่มาดูข้างในกันนะครับ นี่ครับก็จะเป็นหนูนะครับ ที่เราทำไว้เรียบร้อยนะครับ นี่อันนี้ยังไม่แข็งนะครับนี่ โอ้โหสดเกินครับ โอเคครับเดี๋ยวไปคุยกับเจ้าของ คนที่ขายครับนี่ทางนี้ครับมาทางนี้ครับผม นี่สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับผม
ชื่อเบญจวรรณสุขใสค่ะ
ชื่อเบญจวรรณสุขไทยขออนุญาตสอบถามเพิ่มเติมครับ ผมเพิ่งมาส่งหนูประมาณสัก2 อาทิตย์ที่ผ่านมาเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วคิดยังไงถึงอยากขายหนูเนื้อครับมีคนมาสอบถามว่ายังไงครับผม
ก็ละแวกนี้ก็ถือว่าเป็นการตลาดที่ใหม่แถวนี้
ใหม่ครับผม
แถวนี้ยังไม่ค่อยมีคนเอามาลงขายหรือว่ามาเลี้ยง
ครับ
ถือว่าเป็นเจ้าแรกๆเลยค่ะละแวกอำเภอวังเจ้าเนี่ยนะคะ
โอเคก็คือเห็นโอกาสใช่ไหมครับว่า
ใช่
ถ้าเราเลี้ยงหนูแล้วเราต้องขายหนูได้
ค่ะ
แต่ว่าอันนั้นเป็นในความคิดเราว่าจะขายหนูได้จริงหรือเปล่าต้องลองใช่ไหมครับอันนี้ก็ลองเลยครับก็เอาตู้เย็นมาลงให้แต่ตอนนี้ครับเรื่องขายหนูก็ปกติเนาะพี่เห็นในส่วนของหนูที่นี่ก็คือเป็นในส่วนของ
ใช่ใช่
ที่แรกที่เราจะขายเป็นคนแรกใช่ไหมครับแล้วก็ไม่มีคนขายแล้วก็
ใช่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 
พื้นที่ที่พี่ไปดูหลายๆที่ก็ไม่มีเลย
อ่าฮะ
เลยมองเห็นโอกาสใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แต่ตอนนี้ผมมาเห็นพี่ผมรู้สึกสนใจอย่างหนึ่งคือแคนตัสพาผมไปชมหน่อยได้ไหมฮะ
ค่ะได้ค่ะ
นี่ครับ อันนี้เรื่องหนูเราพักกันไว้ก่อนครับผมสนใจเรื่องอื่นมากกว่าครับเรื่องหนูยังไงพี่แกก็ขายได้แล้วครับแต่อยากให้พี่แกแนะนำเรื่องอื่นมากกว่านี่ฮะ
อ่า
นี่ มีเวลาทำไมมีเวลามาเลี้ยงแคนตัสครับผม
คือ ปกติซื้อของเก่าก็มันอย่างว่าแหละเราอยากไปเราก็ไปเราอยากหยุดเราก็หยุดเป็นอาชีพอิสระของเราใช่ค่ะ
อ๋อเป็นอาชีพตัวเอง อันนี้ก็เป็นอะไรที่ชอบ คนใจไม่นิ่งจริงๆทำไม่ได้ครับพวกเนี้ยในการแยกหน่อมาชำอะไรมันสุดยอดมากนะครับเนี่ย
<laughs> อ่า ชำหน่อเพาะเมล็ด กราฟ มัน
ทำมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
อู้อันนี้ทำประมาณปีกว่าๆแต่จริงๆอ่ะเมื่อก่อน
อืม ครับ
อยู่ระยองก็คือก็ชอบ
อยู่ระยอง ครับผม
แต่ก็ไม่ได้ทำจริงจังแบบนี้
ครับที่ระยองเขาโอ้เลี้ยงแคนตัสจริงจังนะครับ มีฟาร์มหนึ่งที่ใหญ่มาก
มีเยอะค่ะมีเยอะมีเยอะที่ระยองถือว่ามีเยอะเลยแต่พอมาอยู่นี่เอ๊ะ
ๆครับผม
หนึ่งการแถวนี้ไม่ค่อยมีใครแล้วก็แหล่งที่จะเป็นสวนแคนตัสอะละแวกนี้หายากมาก
ครับ อืม ใช่ครับ
อยู่ห่างจากตัวเมือง
หลายๆที่ผมแต่ผมเห็นแล้วก็รู้สึกชอบอะครับแต่ละตัวแคนตัสนี่มันดูสวยมากครับ
มันก็เพลินดีอะค่ะเวลาเหนื่อยๆมันก็ไม่เบื่อหายเหนื่อยดี
อืม อันนี้ถือว่าเลี้ยงไว้ดูเองแล้วก็ใครมาซื้อก็ขาย
นั่งดูเพลิน ใช่ ก็ขายบางทีก็ส่งเป็นพัสดุไปทางเพื่อนที่ระยองบางทีเขาก็สนใจ
อืม ครับผม นี่ครับเป็นอะไรที่น่าสนใจมากผมดูตลาดแล้วก็โอ้ตลาดก็ยังดูดีเพราะว่า
ส่งไป มันก็ยังไปต่อได้นะตลาดแคนตัสอะ
ไปเรื่อยๆครับพวกนี้ แล้วก็พวกแคนตัสพวกนี้คือ เราไม่ต้องไปให้อะไรมันเยอะเนาะลดแค่น้ำแล้วก็น้ำลดทีด้วย
ใช่ ใช่ ใช่
ขายได้ก็ขายไม่ได้ก็เป็นขายไม่ได้ก็ถือว่าเป็นของประดับสวนเรา
ใช่ค่ะ
นะครับ นี่ครับ สวยมากๆเลยครับนี่
คือเลี้ยงแคคตัสต้องแบบว่าใจดำแบบไม่ต้องสนใจมันมาก <laughs> ถ้าประคบประหงมมากก็คือจะตายจะเน่าคือ
ใจดำต้องใจดำ <laughs> ต้องแบบเลี้ยง ทิ้งๆขว้างๆโรงเรือนที่แนะนำแบบไหนโรงเรือนแคนตัสครับที่แนะนำ
ใช่ ก็จะเป็นแบบเขาจะเรียกเป็นพลาสติกเขาเรียกไม่รู้ชื่ออะไรนะเป็นพลาสติกที่สามารถกรองแสงได้แล้วก็ข้างในก็จะเป็นสแลมอีกชั้นหนึ่ง
ครับผม อืม อ๋อ
ให้โปร่ง
ครับ
ให้แสงเข้าได้แต่ก็ไม่ต้องถึงกับร้อนจัด
อืมก็
เป็นไปได้คือต้องโดนแดดทั้งวันเลย
อ๋อ โดนแดด แต่ไม่ได้แดดแรงแดด
ใช่ใช่ต้องกรองให้เขาอีกทีหนึ่ง
อ๋อ
หรือไม่งั้นเขาเรียกอะไรนะเมทัลชีตหรืออะไรที่มันเป็นใสๆอะค่ะเขาจะมีแบบนั้นอะเป็นแบบใสๆอะ
ครับผม โอ้ ฝั่งนี้ดีกว่าฝั่งนี้น่าจะมืดมากเลยครับ ไม่เห็นฝั่งนี้โอเคครับ
โอเค
นี่ครับ ก็
ก็ถ้าใครสนใจก็ลองเลี้ยงดู วงการนี้ก็เข้าแล้วออกยากเหมือนกันถ้าได้มีต้นสองต้นก็ต้องมีต้นต่อไปเรื่อยๆ <laughs> เข้าแล้วออกยากจริงๆ
<laughs> มีไม่พอนะ เพราะว่าจริง ๆ มันก็หลายแบบหลายมากมาเนี่ยครับ แต่ละแบบมีอะไรบ้างก็ไม่รู้ครับ
คือใช่ใช่ชื่อเขาก็มีหลากหลายแตกต่างกันไปหลายสายพันธุ์
แตกต่างกันมากครับนี่ดูครับ ดูสิครับ เยอะแยะมากผมเห็นผมไม่ติดใจวันนี้ก็เอาไปแล้วนะฮะ
ค่ะ คือแบบ วันนี้นี่มายังไม่ได้เห็นดอกคือช่วงที่ออกดอกนี่แบบว่าฮือฮามากเลยค่ะ
สวยใช่ไหมครับ
สวยบางพันต้นนิดเดียวดอกใหญ่กว่าต้นอีกค่ะ
อืมครับผม อันนี้กะว่าจะเลี้ยงขายเป็นธุรกิจหรือว่าเลี้ยงไว้ดูเล่นลำตอนเหนื่อยครับผม
ก็ลองดูไปก่อนช่วงนี้สถานการณ์แบบนี้ยังบอกอะไรไม่ได้เหมือนกัน
อืมเนาะเราก็เลี้ยงไปนะครับ
ค่ะ
เพราะว่า
ค่ะ
เลี้ยงครั้งเดียวก็ต้นทุนไม่ได้เพิ่มอะไรเนาะ
ค่ะ
นะครับ เราก็ไม่ต้องมาใส่อะไรเยอะแยะมันต้องมีปุ๋ยมีอะไรไหมครับ ตอนเนี้ย
ก็มีบ้างมีบ้าง
มีบ้าง
มีเหมือนดอกไม้ทั่วไปนะคะแต่ก็ไม่ต้องถึงขนาดบ่อยขนาดนั้น
อืมครับ มีอะไรจะแนะนำคนที่เริ่มอยากเลี้ยงไหมครับ ว่าจะต้องเริ่มต้นจากอะไรยังไงครับผม
เริ่มเลี้ยงแคงตัสใช่ไหมคะ
ครับผม
ก็เลือกสายพันธุ์ที่มันแบบทน หน่อย เริ่ม
อืม
ที่แบบว่าเลี้ยงง่ายๆ
ครับ
ที่แบบว่าอย่างเช่นพวกเนี้ยค่ะ จะเลี้ยงง่ายมากขยายพันธุ์ง่ายมาก
ครับผม อืมจะสวยนะ
มีฝักอันนี้คือฝักของเขาเนี่ยค่ะสามารถไปเพาะเมล็ดได้เนี่ย
ครับ อืมสวยมากนะ
ดอกเขาก็จะเป็นออกสีครีมครีมขาวๆเนี่ยค่ะ
ครับผม
เนี่ยให้เริ่มจากพวกในนี้
อืม
ถ้าเกิดเราเริ่มรู้จักเริ่มชำนาญก็จะเป็นพวกไม้นำเข้าไม้นอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อ๋อ
ถ้าเป็นพวกไม้จีนไม้นอกที่นำเข้ามาคือสภาพอากาศบ้านเราไม่ได้
อืม
แนะนำเป็นไม้ไทยก่อนถ้าใครจะเริ่มเลี้ยงนะ
ก็คือ ถ้าเป็นไม้นอกอะไรเงี้ยมันก็ต้องใส่ใจต้องรู้วิธีการ
ใช่ใช่ เน่าเน่าง่ายบางทีนี่มาแบบมาอย่างสวยเลย
อืม
คือ2 อาทิตย์เน่ายกกอเลยค่ะ
อื
ถ้าไม้ไทยเราก็คือเข้าใจสภาพอากาศบ้านเราเขาก็จะปรับสภาพอยู่ได้
ม โอเคครับผม ถ้ามีคนสนใจอยากจะมาซื้อหนูเนื้อมาซื้อหนูพ่อแม่พันธุ์หรือ
ค่ะ ค่ะ
สนใจไม้แคนตัสพวกนี้สามารถมาติดต่อได้ไหมครับ
ค่ะมาสอบถามติดต่อได้ว่า
ครับ
อันนี้เป็นยังไงเลี้ยงยังไงมีดอกอะไรยังไงก็สามารถบอกได้อธิบายให้ฟังได้
ครับ ที่นี่อยู่ที่ไหนครับผม
อยู่บ้านคลองลึกค่ะ
บ้านคลองลึกครับ
อำเภอวังเจ้าค่ะ
ตำบลก่อนครับ
ตำบลเชียงทองค่ะ
ตำบลเชียงทอง
อำเภอวังเจ้าค่ะ
อำเภอบางเจ้า
จังหวัดตากค่ะ
จังหวัดตากขอเบอร์โทรหน่อยครับ
095
095ครับ
846
846ครับ
7040ค่ะ
อะไรนะครับ
7040
7040ครับโอเคลืมถามเป้าหมายที่เราจะเอาหนูมาขายเนี่ยคือจะอบโอ่งจะไปขายตลาดไหนครับผมบอกท่านผู้ชมหน่อยครับ
ค่ะ ก็ว่าจะเป็นแถวแถววังเจ้าอะค่ะ แถวแถวเส้นหน้าตลาดวังเจ้าอะค่ะ
โอเคครับก็ FC ทุกท่านก็รอมาชมครับหน้าเส้นตลาดบางเจ้าครับตอนที่
ค่ะ
พี่เขาเริ่มไปขายเนาะก็ใครสนใจอยากกินหนูเนื้อนะครับอยากมาติดต่อเรื่องแคนตัสหรืออะไรต่างๆหรืออยากขายของเก่าก็ติดต่อมาได้ครับที่นี่ทำทุกอย่างครับครบวงจรเนาะ
ค่ะ ค่ะ
โอเคครับวันนี้ฟาร์มหนูพุกใหญ่ชัยภูมิเวอร์ชันกับพี่อะไรครับผม
เบญจวรรณสุขใสค่ะ
พี่เบญจวรรณสุขใสขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครั
ค่ะ สวัสดีค่ะ
บ อะไรที่เป็นสีสีไม่มั่นใจว่าเลี้ยงง่ายหรือเปล่าครับแต่ชอบ
หัวสีหัวสี
เอาไปหมดแล้วครับตอนนี้ครับ นี่ฮะ ผมจัดเลยครับผม
กด subscribe ให้หรือยัง